เขาให้เอามาแค่นางเอามาเล่นพี่น้องบัดนี้ เอาถูไถไปโลดนะ อืมจักขี้จักเหี่ยวนำหน้าบ้าน ถูไปโลดไถไปโลดเช็ดไปโลด ยามนั้นก็มากอดมาหอมกันคือเก่า เอาบอกนะ คนหลานก็อายุ อายุยังบ่อยากแทะ อากาศมันร้อน ร้อนตามเคยพี่น้องเอ้ย ไอ้เล่นจักหน่อยก็ไปขาจุ่มน้ำแล้วบัดเทื่อนี้ เดี๋ยวจะปิดประตูไว้ เล่นน้ำจุ่มจุ่มจุ่มแล้วก็แล่นเข้าแล่นออกเรือน ให้กว่าหน้าฝน เปียกแม่แหย่อยู่บ้าน มันก็เปียกเหี่ยวแล้วก็เทราด บ่แม่นอายุดอกไอ้เบา อายุมันเหี่ยว อายุมันมักเหี่ยวหน้าบ้านไอ้เบามันเหี่ยวใส่ผ้าเหี่ยว มาเว้าอิหยังเนาะอยู่เนาะเว้าอิหยังอ้าย เขาก็รู้จักความแล้วเนาะอยู่เนาะ โยรู้จักความแล้ว อายุมันรู้จักความแล้วรู้จักไปเหี่ยวข้างนอกแล้วปวดเหี่ยวก็โฮ่งโฮ่งโอ้งโอ้งฮาวเอาฮาวเอากูปวดเหี่ยวกูปวดเหี่ยวฟ้าวเปิดประตู เปิดบ่ทันใจก็ตีนสางประตูโคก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 ประตูจนสิพังแล้ว คันปล่อยมันไว้น่ะวะ อ้ายงัดประตูเรือนจนสิพังเนาะ อืม บ่เอาเด้อันเดียวสิเอาสองอัน พู้น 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 หือ เป็นหมาไอ้เบามันเป็นหมาแล้วมันเป็นเชิดสิงโตเลยเนี่ยแกล้งหัวให้ก็เชิดสิงโต อากาศร้อนเป็นเหตุ ร้อนคักร้อนแน่ เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดกับข้าวก็ขี้คร้าน ร้อนร้อนต้นมะม่วงก็ตัดให้พี่น้อง ตัดปลายมันออก นกน้อยมางอย มันก็เป็นฮ่มเป็นฮ่ม เป็นฮ่มแต่ว่าเป็นหมากเป็นดอกเทื่อเป็นปี อืมคักนะเอาคักๆเลยบ่าวเอ้ย อันนี้มักเล่นอีหลีมักเล่นอีหลี นางเบานี่พู้น เอาจักท่าใดท่าใดปิ้นไปปิ้นมา มาเบิ่งนางอยู่เด้อพี่น้องตอนนี้ เฝ้าแต่พัดลมอย่างเดียว บ่เล่น ดีเนี่ยยังว่านางที่บ่ค่อยมักเล่นพี่น้อง ถ้านางมักเล่นคือนางเบาเนี่ยเอ้ย บ่อยากสิพาก เรือนสิเป็นเรือนบ่ นี่เพจกับข้าวนะเบานะเล่นกันเองนะ พัดลมก็บ่ได้เช็ด ในเรือนก็บ่ได้เช็ดมีแต่ขนย้วยยำๆมึงมึงใส่เบิ่ง พัดลม ว่าเช็ดบ่ได้เช็ดจักเทื่อเห็นบ่ย้วยยำๆมีแต่ขน มื้ออื่นก่อน มื้ออื่นเรื่อย มื้ออื่นเรื่อย